อันนี้นะครับซูโดกุนะครับ ชุดเดียวนะครับเล่นได้3แบบนะครับทั้งขนาด 4x4 6x6 แล้วก็ 9x9 นะครับ แล้วก็มีตัวเล่นนะครับตัวเล่นพลิกได้2ฝั่งนะครับมีสีแดงกับสีดำนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสีแดงนี่คือเอาไว้ใส่สำหรับคำตอบของเรานะครับสีดำ ก็จะเป็นโจทย์ที่เขาให้มานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยนะครับเราก็สามารถวางตามโจทย์ได้นะครับ มีโจทย์อยู่หลายแบบนะครับ แล้วก็โจทย์มาพร้อมกับเฉลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับรวมๆแล้วก็คือ 4x4 เนี่ย จะมีโจทย์อยู่120ข้อนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วน 6x6 จะมี100ข้อครับแล้วก็ 9x9 ก็จะมี100ข้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า 4x4 มีถึง100ไหม120ไหมนะครับ120จริงด้วยครับมีถึง120อันนี้ก็จะเป็น 6x6 นะครับ ดูว่ามีถึง100ข้อไหม แสดงว่าผมเข้าใจไม่ผิดครับมี100ข้อจริงๆครับ ทำไมอันที่100 เขียนซ้ำ2อันเนี่ย นอกจากเล่นเป็นซูโดคุนะครับยังเอามาทำสมการได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเครื่องหมายเนี่ยนะครับมีตัวลบมีตัวเท่ากับ แล้วก็ มีตัวบวกด้วยนะครับ คูณก็มีครับ แต่ดูเหมือนว่าหารจะไม่มีนะครับ โอ้ ดูมากกว่าน้อยกว่าก็มีนะครับ อันนี้มีตัวเครื่องหมาย question mark ด้วยนะครับ สามารถเอามาเล่นเป็น คำถามสมการได้ด้วยนะครับเอามาตั้งคำถามสมการได้นะครับ